วางให้นอนโอเค
ขึ้นไปให้นอนขึ้นไปให้ขึ้นไปให้ แล้วเธอมานั่งฝั่งนี้
เออ เอา
จับแขน
นอนแหละลูกนอนครับนอนหงาย
นอนหายเลยค่ะ นอนหายจับนิดจับนิด นอนหายนอนหายพ่อจับมือ
มันรู้ได้แล้วมันรู้ได้แล้ว
จับไอ้ช่วงนี้ แบบนั้นเอง
มองมอง
นี่ตรงข้อศอกค่ะ
ตรงก็สอกยายน้องดิ้นนะ
ทำแบบนั้นมาถึง มันรู้ใช่แล้วนี่
ไปทำหน้าจนนู้
อย่ามาโดโดคนจีดเลยใหญ่ปลาโดคนโดจีด
คนนั้นเนี่ยรู้คนนั้นทำเจ็บกับ
ปิดตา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  อะไรนะอะไรไม่รู้ป้าปลาทำอะไรกันคันหรอก ไหนเราป้าปลาทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกดไว้ก่อนแม่น่า
ไหนเราเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่
ใช่เซ็ตไปนานแล้วลูกเซ็ตไปนานแล้วครับ
หมูตีมัดนี่ได้ไม่ใช่หมูเข้ม
เก่งว่ะ
เอาไปเลยแม่